สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่ง challenge คุกกี้เอเจนต์มะกอกดำโหมดปกติกันนะครับ สมบัติตามนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูวิธีการวิ่งกันเลยครับว่ามีเทคนิคอะไรกันบ้าง ก่อนถึงปาร์ตี้หมีนะครับ ให้กระโดดหนึ่งจังหวะพร้อมใช้ skill หนึ่งครั้ง เก็บตัวใหญ่แล้วกระโดดหนึ่งจังหวะพร้อมใช้ skill หนึ่งครั้ง เก็บดาวแล้วให้ใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนี้หากมีลูกศรแล้วคลิปไม่ได้หยุดคลิปเนี่ยให้เข้าใจตรงกันเลยว่าให้ใช้ skill ตรงลูกศรหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนี้เวลายิงเสร็จนะครับให้กระโดดหนึ่งจังหวะให้พวกดาวเนี่ยเข้าตัวด้วยนะครับทำแบบนี้ทุกครั้งเลยเนาะ ขณะที่ใช้ skill เนี่ยหากมีเยลลี่อยู่สูงสูงด้านบนอะไรพวกนี้ให้กระโดดสองจังหวะด้วยนะครับ กระโดดตามแนวเยลลี่นะครับ พอคุกกี้ถึงแท่นข้างหน้าเนี่ยให้ใช้ skill หนึ่งครั้ง ให้วิ่งเลยแท่นนิดนึงนะครับ แล้วกระโดดสองจังหวะแบบย้อยให้ลงหลุมนะครับ แล้วก็ให้ skill เนี่ยดูด bonus time เข้าตัวนะครับ เยลลี่กองจานบินนะครับ ให้กดให้คุกกี้เนี่ยบินลงขึ้นลงนะครับ หรือเป็นตัว V แบบคว่ำเนาะ พอคุกกี้ลงแท่นแล้วนะครับให้ใช้ skill หนึ่งครั้ง อย่าลืมเก็บขวดเลือดด้วยนะครับ ให้กระโดดหนึ่งจังหวะพร้อมใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับ บริเวณนี้นะครับปล่อยตกให้โดนดาวลุงแล้วค่อยกระโดดนะครับ กระโดดตามแนวเยลลี่นะครับพร้อมใช้ skill หนึ่งครั้ง ไม่ต้องเก็บลูกไฟนะครับให้ลงข้างล่างเนาะ เก็บดาวอันที่สองแล้วให้กระโดดหนึ่งจังหวะพร้อมใช้ skill หนึ่งครั้งนะครับ พอดูดเยลลี่เข้าตัวหมดนะครับให้กระโดดสองจังหวะแล้วปล่อยปุ่มกระโดดนะครับแล้วกระโดดยื้ออีกสองจังหวะ